5 โมงครึ่งเสาร์ที่ 23 กันยายน LWC ลุมพินี World Championship Super Champ มวยรอบเงินชโย สินเชื่อจำนำทะเบียน พิกัด 147 ปอนด์ สายบี โจโฉสีโอปอ จอมดีเดือดแดนใต้ จากนครศรีธรรมราช โชคมงคล โอสันปาเลียง ก้านยาวจอมเสียบจากลำปาง เลียมกริฟฟิน ขุนเข่าแดนผู้ดี แชมป์พันลุยจากอังกฤษ แม็กซิม บรานิส ขุนศอกทะเลทรายจากอิสราเอล มวยรอบ Global House กลางปี พิกัด 154 ปอนด์ แก่นนรสิงห์ DNA Thailand จอมดีเดือดจากเมืองกรุง ยอดดีเซลลูกเจ้าแม่ไส้ทอง ขุนเข่าพันลุยจากบุรีรัมย์แอรอนบรอน อินซีเหล็กจอมแกร่งจากเยอรมนี ฮัสซัน วาดานิราช เปอร์เซียมัดสั่งจากอิหร่าน ศึกไต่บัลลังก์แชมป์พิกัด 127 ปอนด์ ขุนเข่าเมืองโคราช สุรชัย สอสมหมาย ปะทะคีรีหลวง ช5พยัคฆ์มวยสายจัดจ้าน จอมฝีมือเมืองดอกบัว ลุมพินี World Championship Super Champ สดทางช่อง 8 เสาร์นี้ 5 โมงครึ่งเป็นต้นไป แฟนมวยไทยห้ามพลาด Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณ